จบข่าวรับชมเส้นทางบันเทิงและต่อด้วยละครลมพัดผ่านดาว และภาพยนตร์เกาหลีชุด Good Doctor คู่สีผิดคุณหมอเป็นรายการต่อไปค่ะ ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้นะคะ อาปากทาสุขถามโมเวทิตโพกำลังใจพึ่งดูได้เมื่อคราวมีอันตราย และปิดท้ายวันนี้ค่ะ ทางการออสเตรเลียเตือนประชาชนทางตะวันออกของประเทศนะคะ เร่งอพยพหนีไฟป่า ก่อนที่จะสายเกินไป หลังกระแสอาจทำให้ไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว ลากันไปพร้อมภาพนี้นะคะ สวัสดีค่ะ